เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดระโงกแดงครับ นี่อีกหมู่หนึ่งครับ เบิ่งระโงกแดงหมู่นี่ครับ อย่างงามเลย สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม เห็ดชุดแรกเขาเป็นเห็ดระโงกแดงครับ มื้อนี้หมายของเขาก็อยู่เขาบองเหย ขึ้นท่าบ้านซับมงคล ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เขามาก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ละโงกเหลืองตุ่มหนึ่งน้อยๆ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ ละโงกขาวบานหนึ่งครับ ละโงกเหลืองครับ ผึ้งแดงครับงามๆเลย เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดก่อครับ ละโงกขาวตูมหนึ่งครับ เห็ดละโงกขาวครับ โอ้ตูมบักใหญ่เลย ไข่หนึ่ง เห็ดผึ้งแดงทหารครับ ครับเห็ดเฮามื้อนี้เราก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ เห็ดผึ้งนกยุงดอกหนึ่งครับโอ้ห้อยใบไม้ฮัด อืม ปานหน้าคนนะคือหน้าคนแท้ <laughs> เห็ดผึ้งไข่ครับสองดอกนี่อย่างงามเลย ผึ้งนกยุงพ่อเทระดอกครับ เห็ดผึ้งขมิ้นครับ อืมดอกกำลังงามๆเลยครับ ผึ้งไข่ อืมดอกนี่เน่าครับเป็นเชื้อรา เห็ดระโงกแดงครับ อ๋อมีอีกตุ่มหนึ่ง อืม ระโงกแดงครับ เห็ดผึ้งเทียนครับดอกงามๆเลย ตุ่มน้อยๆกำลังแกงเลยซ้ำเนี่ย พ่อลงงูขาวสองตุ่ม มาพ้อเห็ดก่อช่วงตอนสิแจ้งครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่เขาบังเหย ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิล่ะครับหมายเก่าหมายเดิมแล้วเนาะหลังจากที่หยุดพักไปมื้อนึงก็ มาเลาะโคกอีกคือเก่าล่ะครับเพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันห่างเนาะเราต้องได้เว้นมือหาล่ะครับมื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาเบิ่ง เห็ดรอบเช้าของเฮาเลยครับนี่ครับที่หาขึ้นมาเนาะก็ได้ก็เป็นเห็ดผึ้งแดงครับแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งไข่แล้วก็เป็นเห็ดละโงกแล้วก็เป็นละโงกขาวละโงกแดงครับนิดๆหน่อยๆเนาะส่วนเห็ดผึ้งนกยุงหรือว่าเห็ดกอนั่นก็ได้มาปะปายครับได้บ่หลายเนาะ นี่แหละครับความหมานของเฮา เห็ดก็อยากห่างอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้เนาะก็มีพี่น้องเขาสอบถามกันเขามาหลายว่าช่วงนี้มีเห็ดอันใดออกลูกจ้างก็บอกว่าเห็ดยังอยากห่างอยู่ครับแต่ว่าพี่น้องเขาก็อยากมาหาเนาะครับเนาะมาแล้วบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ <laughs> ไปครับเช้านี้ก็ลุ้นนำกันต่อไปครับว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะไปครับ มาเบิ่งเห็ดจุดแรกรอบเช้าเฮาครับ เป็นเห็ดผึ้งเอ้ยเป็นเห็ดละโงกแดงครับ ครับเห็ดรอบเช้าของเฮาเนาะเป็นเห็ดละโงกแดง มาเบิ่งชัดๆครับนี่ครับเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งไข่ เห็ดละโงกขาวละโงกแดงครับเห็ดผึ้งแดง ครับเห็ดก่อแดงนี่แหละครับรอบเช้าเฮาแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งเทียนใหญ่ครับเนี่ยหรือว่าเห็ดผึ้งส้มล่ะครับ ไปครับลุ้นนำกันต่อไป เห็ดผึ้งทหารครับ เห็ดละโงกแดงครับ ดอกสุดท้ายเฮาสิบ่เก็บครับ ดอกสุดท้ายเฮาสิเอาไว้เป็นเชื้อเนาะคู่กันกับดอกนี้ เพื่อสิได้มีเชื้อต่อไปครับ อืมมาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับเอาได้บ่ล่ะนี่ อู้เอาได้อยู่ครับเอาได้อยู่ ละโงกนี่มันแข็งดีครับ นี่ปล่อยเป็นเชื้อไว้นี่ครับ เบิ่งละโงกแดงหมู่นี่ครับ อย่างงามเลย เห็ดก่อครับ เห็ดก่อช่วงนี้เป็นยุบๆเด้อครับบ่ค่อยมีมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ดอก อืม อืมอันนี้เราบ่เอาครับเราสิไว้เป็นเชื้อเนาะ เฮ็ดแห้งบ่ได้ครับละโงกอันนี้กรอบ อืม อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อครับถ้าเอาก็เอาได้อยู่นะครับในเบิ่งงามอยู่นะ แต่เราเอาไว้เป็นเชื้อซะ อืม หัวขาดซ้ำ อ๋อ อ้าวว่ามันเอาหมดแล้วยังเหลืออยู่ ตูมหนึ่ง ตุ่มหนึ่ง นี่อีกหมู่หนึ่งครับ อืม ละโงกนี่มันกรอบครับเฮ็ดแห้งบ่ได้ นี่ดอกน้อยเขาไว้เป็นเชื้อครับ อืม เห็ดก่อครับโอ้โดนเหรอบ่ได้พ้อ โอ้เห็ดผึ่งเหลืองมาอยู่น้ำกัน โอ้ยเน่าเราเอาบ่ได้ครับ มาเบิ่งผลงานการล่อโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับ มื้อนี้ความหมานของเฮาก็ช่วงแรกๆเฮาก็เก็บเป็นเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งนกยูงมาแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งไข่เนาะครับเนาะหรือว่าเห็ดผึ้งฝ้ายล่ะครับดอกขาวๆนั่น แล้วก็ได้เห็ดก่อครับเห็ดก่อก็ได้บ่กี่ดอกดอกเนี่ยมาพ้อดอกสุดท้ายนะ มาพ้อชุดหลังๆเนี่ยเนาะเนี่ยเห็ดก่อเห็ดก่อก็ค่อนข้างที่จะยุบหรอกครับแต่ว่าบัดนี้เฮามาพ้อเนี่ยครับ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกแดงหรือว่าละโงกไฟหรือละโงกหง <laughs> หรือละโงกดงล่ะครับเนี่ยเอิ้นได้หลายชื่อเนาะแล้วแต่ผู้ใดเพิ่นสิเอิ้นครับเนี่ย แต่ส่วนลูกจ้างก็เอิ้นละโงกดงล่ะครับหรือว่าละโงกแดงล่ะเนาะครับเนาะนี่แหละครับมันเอิ้นได้หลายชื่อครับเนี่ยเป็นละโงกอีกชนิดนึงเนาะครับเป็นละโงกที่ว่ากรอบครับเนี่ย จะเป็นรสชาติออกหวานๆที่กินดีกว่าละโงกขาวละโงกเหลืองครับเพราะว่าเป็นละโงกดงเนาะครับเนาะเนี่ยครับมันจะออกกรอบเราจะมีกลิ่นหอมนิดๆครับนี่แหละครับเห็ดละโงกแดงครับหรือว่าละโงกดงละโงกหง <laughs> หลายหลายอย่างเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเขาสำเนียงละครับส่วนหลายก็เป็นเห็ดละโงกดงเนาะครับเนาะหรือว่าละโงกแดงล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ